ลักษณะภูมิอากาศทวีปอเมริกาใต้ประกอบด้วยภูมิอากาศหลากหลายลักษณะ เนื่องจากปัจจัยต่อไปนี้ ปัจจัยด้านที่ตั้ง ทวีปอเมริกาใต้มีเส้นศูนย์สูตรลากผ่านทางตอนเหนือ ทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตร้อน ยกเว้นประเทศทางตอนใต้ของทวีป ได้แก่ อุรุกวัย อาร์เจนตินา และชิลี ที่อยู่ในเขตอากาศอบอุ่น ส่วนตอนใต้ของประเทศชิลีและอาร์เจนตินาที่อยู่ในเขตอากาศหนาวเย็น ปัจจัยด้านลักษณะภูมิประเทศ ทวีปอเมริกาใต้มีการวางตัวของเทือกเขาแอนดีสขนานกับชายฝั่งด้านตะวันตกในแนวเหนือใต้ ส่วนทางตอนเหนือของทวีปเป็นที่สูงกิอานา และทางด้านตะวันออกเป็นที่ราบสูงบราซิล จึงเป็นกำแพงธรรมชาติที่ขวางกั้นความชื้นและลมจากทะเล ทำให้พื้นที่ภายในทวีปมีอากาศแห้งแล้ง เป็นเขตทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายและทะเลทราย
ปัจจัยด้านทิศทางลม ทวีปอเมริกาใต้อยู่ในเขตลมสงบบริเวณศูนย์สูตรและเขตอิทธิพลของลมค้า คือบริเวณชายฝั่งตะวันออกของทวีปตั้งแต่เส้นทรอปิกออฟแคปริคอนขึ้นไปทางเหนือได้รับอิทธิพลจากลมค้าตะวันออกเฉียงใต้และลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือจากมหาสมุทรแอตแลนติกทำให้ฝนตกชุก ส่วนชายฝั่งตะวันตกด้านมหาสมุทรแปซิฟิกได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันตก ซึ่งเป็นลมที่พัดบริเวณละติจูดที่ สี่สิบ องศาใต้ลงไป ปัจจัยด้านกระแสน้ำ ทวีปอเมริกาใต้มีกระแสน้ำเย็นพื้นผิวแถบลมตะวันตก ที่ไหลมาจากบริเวณขั้วโลกผ่านชายฝั่งตะวันตกของทวีปเรียกว่ากระแสน้ำเย็นเปรู และไหลเลียบชายฝั่งประเทศชิลีถึงเปรู จึงทำให้ชายฝั่งด้านตะวันตกในช่วงฤดูร้อนมีอากาศไม่ร้อนมาก ส่วนทางด้านตะวันออกมีกระแสน้ำเย็นฟอล์กแลนด์ไหลมาบรรจบกันกระแสน้ำอุ่นบราซิล บริเวณชายฝั่งประเทศอุรุกวัยและอาร์เจนตินา และกลายเป็นกระแสน้ำอุ่นแอตแลนติกใต้ต่อไป
ทวีปอเมริกาใต้มีรูปร่างยาวมากกว่ากว้าง จึงมีพื้นที่อยู่ในเขตอากาศร้อนอบอุ่นและหนาวเย็น ลักษณะภูมิอากาศในทวีปอเมริกาใต้มีดังนี้ หนึ่ง เขตอากาศร้อน เอ เขตอากาศร้อน คือลักษณะภูมิอากาศที่ครอบคลุมพื้นที่บริเวณเส้นศูนย์สูตร ทั้งในซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ ประเทศที่อยู่เหนือเส้นทรอปิคอฟแคปริคอน ยี่สิบสามจุดห้า องศาใต้ จะได้รับอิทธิพลของอากาศแบบ เอ คือร้อนตลอดปี มีอุณหภูมิสูงกว่า สิบแปด องศาเซลเซียส มีปริมาณฝนมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปี แบ่งออกเป็น สาม เขตย่อยดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ภูมิอากาศร้อนชื้นแบบสูตร เอ เอฟ คือร้อนชื้นแบบป่าฝนแถบสูตรศูนย์สูตร มีปริมาณฝนเฉลี่ย สองพันห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปี ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่บริเวณที่ราบลุ่มน้ำอเมซอน ที่ราบลุ่มน้ำโอริโนโก และบางส่วนของที่ราบสูงโบลิเวีย หนึ่งจุดสอง ภูมิอากาศร้อนชื้นแบบมรสุม เอ เอ็ม คือฤดูฝนมีปริมาณฝนมากเฉลี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปี และเดือนที่แห้งแล้งที่สุดมีช่วงปริมาณฝนน้อยกว่า หกสิบ มิลลิเมตรต่อปี ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลมมรสุมที่นำความชื้นเข้ามา หนึ่งจุดสาม ภูมิอากาศร้อนชื้นแบบสะวันนา เอ ดับเบิลยู คือมีฤดูฝนและฤดูแล้งชัดเจน ปริมาณฝนเฉลี่ย หนึ่งพัน ถึง สองร้อย มิลลิเมตรต่อปี พบในเขตประเทศบราซิล เวเนซุเอลา และพบกระจายเป็นหย่อมเล็กๆ ภูมิอากาศแบบ เอ มีความสำคัญเพราะเป็นเขตที่มีป่าดิบชื้น มีพืชพันธุ์ธรรมชาติที่หลากหลาย มีทุ่งหญ้า จึงเป็นเขตเป็นเขตเลี้ยงสัตว์ และเพาะปลูกที่สำคัญ
สอง เขตอากาศแห้งแล้ง บี ทวีปอเมริกาใต้มีเขตอากาศแห้งแล้งอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันตกของทวีป เขตอากาศแห้งแล้งจะแตกต่างกันไปตามตำแหน่งที่ตั้งและภูมิประเทศ ภูมิอากาศแบบแห้งแล้งมีอุณหภูมิเฉลี่ย สามสิบถึงห้าสิบ องศาเซลเซียส มีปริมาณฝนน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรต่อปี แบ่งออกเป็นสี่เขตย่อยดังนี้ สองจุดหนึ่ง แห้งแล้งแบบทะเลทราย อุณหภูมิ อุณหภูมิตลอดปีเฉลี่ยต่ำกว่า สิบแปด องศาเซลเซียส บี ดับเบิลยู เค เป็นเขตแห้ง เป็นเขตแห้งแล้งที่ครอบคลุมพื้นที่บริเวณชายฝั่งตะวันตกทางตอนใต้ของประเทศเปรู ชิลี และอาร์เจนตินา จากอิทธิพลของแนวความกดอากาศสูงบริเวณกึ่งเขตร้อนและกระแสน้ำเย็นที่เลียบชายฝั่งทะเลชิลี ทำให้เกิดทะเลทรายประเทศชิลี เปรู และโบลิเวีย ความสูงของเทือกเขาแอนดีสขวางกั้น ความชื้น ความชื้นจากลมตะวันตกทำให้เกิดเงาฝนและแห้งแล้งในประเทศอาร์เจนตินา มีปริมาณฝนเฉลี่ยต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรต่อปี สองจุดสอง แห้งแล้งแบบทุ่งหญ้าสเตปป์ อุณหภูมิตลอดปีเฉลี่ยต่ำกว่า สิบแปด องศาเซลเซียส บี เอช เค เป็นเขตแห้งแล้งที่อยู่รอบๆเขตแห้งแล้งแบบทะเลทรายในเขตที่สูงของประเทศเปรูและชิลี รอบทะเลทรายในอาร์เจนตินา เขตนี้เขตนี้มีทุ่งหญ้าและพุ่มไม้เตี้ยขึ้นประปราย มีปริมาณฝนเฉลี่ย สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปี สองจุดสาม แห้งแล้งแบบทะเลทราย อุณหภูมิเฉลี่ยต่อปี สิบแปด องศาเซลเซียส บี ดับเบิลยู เอช ปราปรากฏบริเวณชายฝั่งของประเทศเปรู เอเอกวาดอร์ และตอนเหนือของประเทศอาร์เจนตินา ปริมาณฝนน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรต่อปี สองจุดสี่ แห้งแล้งแบบทุ่งหญ้าสเตปป์ อุณหภูมิเฉลี่ยต่อปี สิบแปด องศาเซลเซียส บี เอส เอช ปรากฏอยู่รอบๆทะเลทรายและที่ราบสูงบอบอบอโบเรมา ประเทศบราซิล ปริมาณฝนเฉลี่ย สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปี
สาม เขตอากาศอบอุ่น ซี เขตอากาศอบอุ่น ลักษณะภูมิอากาศอบอุ่นนี้ มีอุณหภูมิเฉลี่ยในเดือนที่หนาวที่สุดอยู่ระหว่าง ลบสาม องศาถึง สิบแปด องศาเซลเซียส ปริมาณฝนเฉลี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปี แบ่งเป็นเขตย่อยดังนี้ สามจุดหนึ่ง เขตอากาศอบอุ่นชื้น ซี เอฟ ครอบคลุมพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศอาร์เจนตินา ตอนใต้ของบราซิลและชิลี รวมทั้งประเทศอุรุกวัย และปารากวัย สามจุดสอง เขตอากาศอบอุ่นแล้ง ซี ดับเบิลยู เป็นภูมิอากาศชายฝั่งตะวันตกที่อยู่ลึกเข้าไปในทวีปแถบเทือกเขาแอนดีส มีปริมาณฝนเฉลี่ย ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรต่อปี ปรากฏในประเทศโบลิเวีย เปรู บราซิล ชิลี และอาร์เจนตินา สามจุดสาม เขตอากาศอบอุ่นแบบเมดิเตอร์เรเนียน ซี เอส ครอบคลุมพื้นที่ชายฝั่งตะวันตกแถบเทือกเขาแอนดีส ในประเทศชิลีและอาร์เจนตินา มีปริมาณฝนเฉลี่ย สามร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหกร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรต่อปี
สี่ เขตอากาศหนาวเย็น ดี เขตอากาศหนาวเย็นเป็นเขตที่มีอุณหภูมิต่ำตลอดปี มีอย่างน้อยหนึ่งเดือนที่อุณหภูมิต่ำเฉลี่ยต่ำกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียส และอย่างน้อยหนึ่งเดือนที่อุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่า สิบ องศาเซลเซียส เป็นลักษณะอากาศที่ปรากฏบนยอดเขาสูง ในเขตเทือกเขาแอนดีส ประเทศชิลี
ห้า เขตอากาศขั้วโลก อี เขตอากาศขั้วโลกเป็นลักษณะอากาศที่ปรากฏอยู่บริเวณตอนใต้ของทวีป ในเขตประเทศชิลี และบางส่วนของของประเทศอาร์เจนตินา แบ่งออกเป็นสองเขตย่อยดังนี้ หนึ่ง แบบทุนดรา อี ที เป็นเขตภูมิอากาศที่ฤดูร้อนสั้น ฤดูร้อน ฤดูหนาวอากาศหนาวเย็นเดือดที่อบอุ่นมีอุณหภูมิเฉลี่ย ศูนย์ถึงสิบ องศาเซลเซียส มีฝนตกในฤดูร้อนเป็นบางครั้ง ปรากฏบริเวณชายแดนฝั่งทางตอนใต้ของประเทศชิลี สอง แบบทุ่งน้ำแข็ง อี เอฟ เป็นเขตภูมิอากาศหนาวจัด มีน้ำแข็งปกคลุมตลอดทั้งปี อุณหภูมิต่ำกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียส ปรากฏบริเวณปลายแหลมของทวีปในเขตประเทศชิลีและอาร์เจนตินา
หก เขตอากาศแบบภูเขาสูง เอช เขตอากาศแบบภูเขาสูง เป็นลักษณะภูมิอากาศที่ปรากฏอยู่บนเทือกเขาแอนดีส ที่อยู่เหนือละติจูด สี่สิบ องศาใต้ขึ้นมา ในเขตประเทศชิลี อาร์เจนตินา โบลิเวีย เปรู เอกวาดอร์ โคลอมเบีย อุณหภูมิแตกต่างกันไปตามระดับความสูง ในฤดูหนาว มีหิมะปกคลุมบนยอดเขา
ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ